สวัสดีค่ะ เนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การสร้างงานนำเสนอด้วยโปรแกรม Microsoft PowerPoint สองพันสิบหก นะคะ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัติการไปพร้อมๆกันก็คืออาการสร้างสไลด์ว่ามีกี่รูปแบบ แล้วก็การใส่ bullet list ลงในสไลด์ว่ามีวิธีการอย่างไร การแทรกกราฟิกหรือว่ารูปภาพลงในสไลด์ แล้วก็การแทรก มัลติมีเดียลงในสไลด์ก็คือการแทรกเสียง แทรกไฟล์วิดีโอว่ามีวิธีการอย่างไรนะคะ แล้วก็การสร้างตารางแล้วก็สร้างกราฟในสไลด์ ซึ่งหลังจากที่เราได้สร้างสไลด์แล้วเราก็จะมาเรียนรู้ในหัวข้อการกำหนด transition แล้วก็กำหนด animation ให้กับสไลด์ว่ามีวิธีการอย่างไรนะคะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็คือการใส่ข้อความแล้วก็การแทรกข้อความศิลป์ลงในสไลด์ว่ามีขั้นตอนแล้วก็มีการแทรกกี่วิธี เราจะมาฝึกเรียนรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัติการไปพร้อมๆกันนะคะ